สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเบสเตอร์ทีวีนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับใน map Blox fruit กันนะครับ อันนี้ผมมี challenge หนึ่งนะฮะก็คือว่า ถ้าผม สุ่มได้ผลไหน ผมจะฟาร์มผลนั้นเอาอันนี้เวลผมก็ไม่ตันด้วยนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น นานแล้วเหมือนกัน ประมาณ อุ้ยปีกว่าๆได้แล้วมั้งแล้วใครมันมาใส่ skill ต้องขออภัยด้วยครับที่ มันมันจะ lag นิดนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะหน่วงๆแล้วใครมันมาใช้ผลโมจิอะไรวะเนี่ย <coughs> ก็อันนี้คือก็เป็น ไอ ดี ไอ ดี ผมเลยนะ ก็คือแบบว่าไม่ได้เล่น อันนี้ก็เป็น item ทั้งหมดนะฮะก็ นิดนึงนะครับก็ไม่ได้เยอะหรอก ประมาณนี้ประมาณนี้ ผลก็ แค่นี้แหละครับผมประประมาณนี้แหละฮะ โอเคเอาเป็นว่าเรา เราไม่เสียเวลากับตัวนี้ดีกว่า เรามา เราไปสุ่มอันนี้เงินผมก็มีอยู่สองล้านเนาะก็เอาคือว่า ตอนแรกก็มีเยอะแหละแต่ว่าผมซื้อซื้อใช้ซื้อผลมาใช้แล้วก็ เปลี่ยนเรื่อยๆครับอืม ตอนนั้นนะนะ เอาเป็นว่าเรามาสุ่มกันดีกว่าใครมีสูตรอะไรบ้างคอมเมนต์ได้นะ แต่นี่ผมก็ไม่ใช้สูตรเนาะผมก็สุ่มไปเลย ฮึบ ฮึบ ได้อะไรมาหรือเปล่า โอ้โหได้ผลสโมก ดีจริงๆนี่ฮะอันนี้คือผลที่เราจะต้องเอาไปฟาร์มนะครับผม ไม่รู้ว่าผมมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมกินเลย โอ้ยผลนี้มีแล้วนี่หว่า ผมเข้ารหัสใหม่มามาอันนี้มาแล้วกันอันนี้เวลก็ยังไม่ตันนะครับพันสองอยู่เลยฮะ คือแบบอยู่แค่โลกสองอยู่เลย นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มผลเลยนะครับผม ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
What the fuck?
โอ้
What the fuck was that?
โหได้ผลท็อปมานะครับและไข่มันมาเปิดเผ่ากูตรงนี้วะ เอาเป็นว่าเรากินไปเลยครับผม โอเคฮะตอนนี้เราก็ เปลี่ยนเป็นผลช็อปเรียบร้อยนะครับ ผมชอบผมก็ฟาร์มไปแค่เวลสิบสองเองนะฮะ เป็นสายอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูค่าพลังไว้นึง โอเคดาบมาเลยครับผม ขอไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะฮะ
Two hours later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเปลี่ยนสายมาแล้วเนาะ ก็คือนี่นะฮะ ตามนี้เพราะว่าเวลมันยังเพียวมันยังไม่ตันนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้อยู่ ผลวิชาผมก็เป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เนาะ อืม ก็ตีไรบาชิดป้องกันประมาณนี้ เพราะว่าเวลมันกากอยู่แค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นฟาร์มเลยนะฮะ ผลช็อปทันด้วย จะฟาร์มได้ไหมเนี่ย บัตรก็แค่นี้ ไอ้เหี้ยนี่ปวดอันนี้รหัสอะไรวะเนี่ย รหัสเก่ากูจริงๆวะนี่ โอ้โห เพื่อนเอ้ย มึงก็ใช้ไปก่อนแล้วน้อง โอ้ย ขอร้องก่อน อย่ามาฆ่ากูดิ อะไรวะ ได้ไหมน้อง ขอได้ไหม เอ้ย ไอ้ มึงมาอันนี้กูดิ เป็นไรกันน่าวะ เฮ้ย ขอได้ไหมเนี่ย เฮ้ยน้อง โอ้โห แล้วก็ตายฟรี ก็ได้มา อุ้ย โอ้โห ปลดล็อก สาม skill เลยเหรอ เกินไปเปล่า อ่า ตอนนี้ อ๋อ ผมก็ลืมพูดไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟวีเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟวีผมหมดละ ไม่เติม เอาไหนมาเติมไม่ได้เล่นเป็นปี เออ แปลก เราก็ไม่ได้รับ quest ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้บอสเกิด ต้องรีบไป ไม่นะ เดี๋ยวให้กูบ้าง ไปไหนวะ มานี่สิ ตาย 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 เอ้า เฮ้ย ไม่ได้วะ โอ้ น้อง แย่งอะไรอ่ะ โอ้ สวัสดีครับมีบอสเกิดหรือไม่ โอ้แล้วบอสนี่ไม่เกิด ก็สวยฮะ รออะไรล่ะ เดี๋ยวไปดูบอสตรงนู้นกันนะฮะว่ามันจะเกิดหรือไม่ แล้วมานากูยังหมด เอาแล้วไง เอาไง มาผมหมดเอาแล้วไง โอ้โหลันทดเนาะ อะไรวะ อีกแค่ไม่กี่หมาเองเนี่ยโอ้แล้วดวงกูโคตรกากเลยได้ผล ได้ผลช็อป โอ้โหจะบ้าตาย เอ่อ เยี่ยมเลยเอาเป็นว่าเรามาฟาร์มมอนกันดีกว่า เนี่ยรับ quest หน่อยครับ ถือว่าฟาร์มวิวในตัวเนาะ มาดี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  มาดีมาดี
มาดี นี่ถือว่ารันทดมากตอนนี้
เอ้าเฮ้ย เออแล้วมึงก็มาสู้กันตรงนี้เนาะ เองก็มาสู้กันตรงนี้
Two hours later.
ฟันไปฟันไป เฮีย โอ้ย อะไรวะโมจิ นี่แหละฮะคือ การไม่ได้เล่นในเซิร์ฟวีนะครับผม มันก็จะประมาณนี้ ได้รับ quest ผิดนะฮะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ไม่สนใจครับตอนนี้เอาเอาเอามาร์ทอย่างเดียวนะฮะ อุ้ยทำไปเล่น เมื่อกี้ขึ้นมาสี่พันนะฮะ แล้วก็สองพัน อยู่สักประมาณนี้แหละครับถ้าถ้าเอาเป็นว่าถ้าผมว่านะ อีกสามมาเท่านั้นเพื่อนใกล้ได้ละ เออปิวไปไหนวะ อันนี้ เออ โมจินี่มันกวนจริงๆนะ เรื่องหนาวะไอสัตว์ฮะอะไร คุยเอ้ย อ๋อมึงก็แหลกเกินมึงจะแหลกอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ หัวร้อนว่ะแม่ง จะแหลกอะไรนักหนาวะ นี่แหละฮะที่คือเหตุผลที่ผมเลิกเล่น Blox fruit ไปที่ไม่อยากเล่นในมือถือเพราะอย่างนี้แหละ แหลกเลยนักหนาก็ไม่รู้ เฮ้ยสามมาเท่านั้นดิเฮ้ย ก็แขน คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาเป็นว่า ถ้าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็บอกมาได้นะครับแต่ก็กราบขออภัยที่โทรศัพท์ผมกากด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่าที่ผมอยากเล่น Blox fruit หรือว่า อะไร เกม Roblox ในมือถือเท่าไหร่ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละครับเอาเป็นว่าใครชอบ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม